เป็นเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ครับ สามารถมีลูกเองได้ไหมนะครับ ต้องบอกว่าหลายๆคนเป็นเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ หรือว่าเป็นแม้กระทั่งช็อกโกแลตซีสต์ซึ่งเป็นโรคกลุ่มเดียวกันอย่างนี้ครับ ก็สามารถที่จะตั้งท้องได้อยู่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็จะบอกไปเลยว่าถ้าอยากท้องจริงๆอะครับ สามารถปล่อยได้ก่อนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าปล่อยมาแล้วเป็นเวลาอย่างน้อย หก เดือน แล้วยังไม่ตั้งท้องอันนี้ครับ อาจจะต้องไปตรวจเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับ ซึ่งถามว่าตรวจเพิ่มเติมเขาจะตรวจอะไรครับ ก็เป็นการอัลตราซาวด์ดูมดลูกรังไข่นะครับ ในผู้หญิงนะครับ รวมไปถึงเวลาที่มีเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ครับ บางทีมันมีปัญหาเรื่องของพังผืดในช่องท้องได้นะครับ เมื่อมีพังผืดในช่องท้องครับ ก็อาจจะทำให้ท่อนำไข่ของเราเนี่ยตันปลายนะครับ เมื่อท่อนำไข่ตันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่สามารถท้องเองโดยธรรมชาติได้ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่เนี่ย นอกจากอัลตราซาวด์แล้วเรามักจะแนะนำว่าลองตรวจฉีดสีดูท่อนำไข่ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ เผื่อท่อนำไข่ของเราตันนะครับ มันก็จะไปสู่ทางรักษาอื่นๆ นอกจากการ เอ่อ ทำ IUI ไม่ได้เนาะ ก็จะไปทำเด็กหลอดแก้ว ทำ อิ๊กซี่ อะไรอย่างเงี้ยครับ รวมไปถึง ถึงแม้อันนี้จะบอกว่าผู้หญิงนะ ผู้หญิงเป็นเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่นะ แต่เวลาไปตรวจเรื่องมีลูกยากครับ ก็ควรจะตรวจทั้งสองคนครับ ควรตรวจผู้ชายด้วยเนาะ เพราะบางทีปัญหาเนี่ยมันก็อยู่ที่ผู้ชายคนเดียว หรือบางทีอาจจะอยู่ที่ทั้งสองคนเลยก็ได้นะครับ